สบายดีพี่น้องวันนี้สิพาไปบ่งกับตายนะต,ตายกันลังขามเนี่ยสิไปเตียงเกิดลูปเร็วเป็นเห็ดหูไว้เนาะพี่น้องนี่มาจอบิ่งเพล่นเป็นเห็ดขวดหูว่เดี๋ยวไปดไปเข่าหูเลือดเลเปนขามเนี่ไปเห็นหางมนยะ ยี่งตั้งบักโดนดนละขังใส่คกคงลึกเนาะเรเห็นมีรูปคิปที่ว่าฉันได้ลองเอามาปล่อยไสโคกดินมึงนะพี่น้องนี่นังเข้าไปเป่อเนนะยนั่งพูดพงกยนาะพงบง่ายนเนี่เห็นเน,ะนมาเลยถ้าด้ มาถ่ายนอกตะนางมาจะเห็นตะไคร้เด็กอยน่ีนี่เอามาเล็้ยเอามาเร็้ยนี่เอามาแล้วนี่งานปัญญาไปไว้เตรียมเห็ดอคอกคอนจีออกลูกประมาณสี่ห้ามืนเลยนะ นางเหางเนี่ยแต่ว่าควรไว้ก่อนหนานี่กะทินีลยขวดนี่นี่นาง่ันนงวมา์มจอบบางนางว่ะนางจะโซ่ข้ามหงานี่นะเด็กวสิชายตอนเกิดให้เบิง่งนละเถื่อทันเนาะนี่นางมวยนานี่อันนี้มือนี่ผ่านมาประมาณสามจีมือเนาะนี่น,น่าเกิดแล้ว น,นี่นางเกิดแล้วนี่คอยมาคอยมาเห็นมาพ่อผูดีนางเกิดแล้วงล้วนี่นะนี่หาก็ออกเลยพี่น้องนี่ร้องแดงๆอยู่เลยว่าหัวมีจักรตูเธือนะออาะเพราะว่าอยู่ในหูคุณนาคอยเอาโทรศัพท์ยี่เข้าไปบึงได้นี่นะหู่นหอกเลือหนึ่งนี่นะพี่น้องต้องได้ถมให้นางละเพราะว่านาง ผมหูไววเนาะเห็นวายังมีเลือดอยู่นะหาก็ออกแล้วอกี้นี่นี่เน่เน่นกำลังกำลังนัง่งกำลังทําความสะอาดขนของนางเพราะว่าเลือดเปื้อนถืกขนเนาะเก้งลายเก้งลายเพี่องม้าได้เกือบปีคนนี้นี่พี่น้องหากก็หากหาก็เกิดลูกหนี่หาก็มีลูกให้ต้องไม่แย่ตัวถึกออกก่อนเนาะตัวผู้เนาะ เพราะว่ากจะวจาวเดี๋ยวมันจะกัดลูกเนาะถ้าว่าตัวผู้อยากอยากผสมพันธุ์อีกละตัวเมย์จะบ่าให้ผสมพันธุ์มันจะกัดลูกเหมาะก็เลยตนยลนอนนี้เนีะนี่ก็รจะออกไปก่อนนะว่าอย่าก,กวนนางเพราะนางหาก็เกิดลูกเนาะเดี๋ยวเราไปจบมึงนางอีกนางที่ขี่อ,อายนะถ้าว่าอยู่ใกล้นางลาย สะอาดคนนั่งดู่คือสิเก็บเลเนาะคนเก่งเล้นี่เห็นบ่นี่คอยมาอยู่อีกฟากหนึ่งพอมาจอมึงนางนกํงกำลังขวดขี้ดินถมขุมนา้งที่ว่านั่งออกลูกเนาะคอยไปขวดของเพื่อนคอยกระถมไว้แล้วนี่แต่ว่ายังคากใใจของนงันง้งนังอ่านกำลังขวดขี้ดินปกหูเนาะห งที่ว่านางเกิดลูกหน่อยนี่คนนะ่ะนางย่ำขี่ดินบักแน่นๆน่นนู้นเพราะก็สงสัยอยู่ว่าลูกนางจะหันใจได้อยู่บ่หน่ะนางเชีองลูกน่ะมาให้ไปเห็นเลยด้หัน่นถ้าคอยบงพ่อนี่คอยเกิดจะบงว่านางมีลูกเด้หัน่นนี่ตอนนี้นาะงกำลังถมคนนะ่ะย่ำขี่ดินให้แน่นๆ,ๆเลยนี่เนาะสันสาตยานของเมย เสียงลูกเนาะลลน้อัดแล้วถ่มให้ถมวาพี่น้องวาขี้ดินที่ถมไปถือลูกบอก็เลยานขี้ดินไปโปกลูกนาะงน่าจะรอดเนาะจังหน่อยอีกจังหน่อยขอสิปลาอีกจากทิถหนึ่งจะมาหลักเบิงลูกนาะงอีกที่รอดมาเนาะ เลยหูยุดหงิดพอมาชอบมึงอยากมืดเดนะพี่น้องอยากมืดเด้นี่นั่นงหแล้วงิดก็จะเซาเลยนี่นัก็ทำนะทา,ทามากินหญ้านะั่งเจ้าบุอยากให้ไปหูวดหนะั่งผมลู้ไว้ใส่เนาะนี่ผ่านมาทิศเหนือนั่งนะนี่เนาะพอยชิมว่าหลักเบื้องลูกนางนี่ลูกนางผมมัน,นี่นายจะเอาเฟืองอันนึก่อนเนาะ ดเดติมเต็มนี่พี่น้องนี่เขาจะ,ะควดนี่นี่มันจะเป็นข้อไกลเก่านะคนรู้ค่ามาเอานางมาไว้นี่ก็เลยบวบเน้นปไปเไยมันจะเป็นดินเกล็ดดินปนเกล็เนาะเป็นฝุ่นเห็นบ่เห็นบ่้ขนนางเต็มเลยเดี๋ยวว่าเห็นลูกนางแล้วนะขนหุ่มหมดเลย นางสงสัยนางกัดขนห่มลูกไว้เนี่ตุ้มลูกไว้เนี่ยว่าเห็นเลยพี่น้องว่าเห็นโตแล้วกะซิมีทุนนี้เดอ้อพี่น้องเธอหนาสิพามาเบิ่งใหม่เดอ้อ